ไม้หอมนี่สมบูรณ์มากครับ ต้นสูงมากเลยครับดูครับ
แล้วมีไม้อังคารกับไม้อาทิตย์ไม้จันทร์ไม่มี
มัน โดนต้นโดนตัด เป็นต้นที่สมบูรณ์ที่โดนตัด
เวลาเจออย่างนี้แล้ว
เพราะว่าเขาเป็น แม่พันธุ์ที่สมบูรณ์ฉะนั้น ต้นนี้เมื่อล้มต้นนี้ลง การที่จะให้ธรรมชาติตรงนี้สมบูรณ์ก็น้อยน้อยขึ้น เพราะว่ามันผลิตลูกน้อยไม่ค่อยมีครับที่เราเดินมาไม่ค่อยมี เนื่องจากตัวแม่โดนล้มลงลูกกล้าไม้ก็ไม่ค่อยเกิด ถ้า แม่มันจะเกิดอยู่ เราก็จะได้เพิ่มลูกกล้าไม้เยอะเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับเขาใหญ่ นี่เป็นความ เสียดายของธรรมชาติที่มนุษย์เห็นแก่ตัวมาทำลายมันนะครับ
เขาตัดนานยัง ประมาณ
ประมาณเป็นปีแล้วครับ
เป็นปีแล้ว
ดูโคน
กิ่งคงจะหมดแล้วมั้ง
เราค่อยๆเล็มเอา
โอ้โหใหญ่มากๆ